รายชื่อในมือตอนนี้นะคะเฉพาะแค่นักเคลื่อนไหวนักกิจกรรมทางการเมืองผู้มาร่วมชุมนุมที่โดนเฉพาะมาตราเดียวอย่างมาตรา 112 พุ่งเป็น 20 คนเรียบร้อยแล้วค่ะ รายชื่อพวกเขาอยู่ในใจของพวกเราเสมอไม่ว่าจะเป็นเบญจาอปัน พริชชีวารักษ์ จตุพัฒน์บุญทรักษา อานนท์นำพา ทวีเที่ยงวิเศษ นิติพัฒน์ คุณหวด ภานุพงษ์จากนอก คุณนัท นวพลต้นงาม ปวริศนานยิ่ง วชิรวิทย์ลิมวัฒนวงศ์ คุณไพฑูรย์คุณสุขสันต์คุณนฤเบศ คุณพิชัยคุณจิตรกร คุณถา คุณสิทธิ์ คุณปู และป้าอัญชันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันในงานเสวนาครั้งนี้จนกว่าจะพบกันใหม่จนกว่าจะไม่มีใครติดคุกเพราะเพียงแค่เห็นต่างทางการเมืองขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวิทยากรและผู้ดำเนินรายการที่มาร่วมกับเราในวันนี้ด้วยค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมกิจกรรมเสวนากับเราในวันนี้นะคะ โลโล test test ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเสวนาของเราในวันนี้นะคะก็มาพูดถึงเรื่องกระบวนการยุติธรรมและกิจกรรมที่มาให้ข้อมูลความรู้พี่น้องมวลชนในวันนี้นะคะก็กิจกรรมของเราก็ยังจะดำเนินต่อไป นะคะในช่วงต่อไป สำหรับกิจกรรมข้างหน้าตรงนู้นนะคะก็ยังอยู่นะคะกับกิจกรรมส่งข้อความถึงเพื่อนนะคะก็จะมีการเขียนโพสต์อิทนะคะส่งไปยังเพื่อนของเราที่อยู่ในคุกนะคะได้ให้เพื่อนได้รับข้อความเป็นขวัญและกำลังใจนะคะว่าคนข้างนอกก็ยังสู้อยู่นะคะ
ครับผมแล้วก็สำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีทางทีมงานนะครับ มาคอยแจกเนื้อเพลงนะครับ ให้กับพี่น้องนะครับผมก็ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราก็จะขอส่งต่อเวทีให้กับพี่แก้วใสนะครับผมขอเสียงปรบมือกับพี่แก้วใสด้วยครับ ก็เดี๋ยวขอเซตเวทีสักครู่หนึ่งระหว่างที่แจกเนื้อเพลงนะครับผมก็เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม
ทดสอบ ทดสอบ ก็เดี๋ยวจะมีทีมงานนะคะแจกเนื้อเพลงนะคะก็กิจกรรมต่อไป เราจะร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเป็นกิจกรรมที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้นะคะแล้วก็ จะร่วมกันร้องเพลงให้เพื่อนขอให้ทุกคนนะคะที่ได้รับเนื้อเพลงแล้วช่วยกันยืนขึ้นแล้วก็มายืนรวมกันตรงนี้เดี๋ยวเราจะหันหน้าเข้าหาเพื่อนเรานะคะขอเสียงให้เพื่อนเราที่อยู่ข้างในหน่อยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาร่วมกันส่งเสียงร่วมกันร้องเพลง เพลงที่มาจากเพื่อนสู่เพื่อนเพื่อนจากข้างนอกถึงเพื่อนข้างในนะคะที่อยู่ข้างในตอนนี้ อย่างที่ทนายแจมบอกนะคะว่า เมื่อเช้าทนายได้ส่งข่าวบอกไปแล้วนะคะว่าวันนี้พวกเราจะมาหาเพื่อนเราที่นี่นะคะเพื่อนเราตรงนี้น่าจะรอรับฟังเสียงจากพวกเราอยู่นะคะร่วมกันมายืนข้างหน้าได้เลยนะคะทุกคนยืนกันข้างหน้าแล้วเราจะหันหน้าเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
ก่อนร้องเพลงขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับรถซูซูกินะครับป้ายทะเบียนกต3041นะครับโปรดเลื่อนรถด้วยครับพอดีว่ามีประชาชนเขาบอกมานะครับขอบคุณครับ
ก็ถ้าพร้อมแล้วถ้าใครได้ เนื้อเพลงแล้วก็ช่วยกันเปิดแฟลชนะคะพี่น้องทุกคนเปิดแฟลชแล้วก็ร่วมกัน
ตอนนี้ทุกคนกำลัง
ชูเข้าไปให้มันเป็นแสงสว่าง จากพวกเราข้างนอกถึงเพื่อนข้างในนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันร้องเพลงให้กับเพื่อนเราพร้อมไหมคะพี่น้องคะเสียงหน่อย โอเคเสียงมาขนาดนี้แสดงว่าพร้อมแล้วนะคะก็ถ้าพร้อมแล้วก็มาร่วมกันร้องเพลงให้เพื่อนเรา
ตอนนี้เรากำลังจะร่วมร้องเพลงให้เพื่อนเรานะคะ
ที่อยู่ข้างในฟังเลยนะคะ
เพลงนี้ชื่อว่าเพลงฝากรักถึงเจ้าผีเสื้อนะครับ
ส่งเสียงเข้าไปให้ถึง ในเรือนจำให้เพื่อนเราทุกคนได้ยินกันนะคะ
เขียนขึ้นให้ ด้วยความคิดถึงเพื่อนเนาะที่อยู่ห่างไกลนะครับห่างไกลในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ว่าเราอยู่คนละประเทศต้องลี้ภัยไปไกลแค่ไหนหรืออยู่คนละต่างจังหวัดแต่เพียงแค่ ลูกกรงนะครับที่มันบางๆที่กั้นเราอยู่นะครับนั่นก็ถือว่าห่างไกลสำหรับเราแล้วนะครับลูกกรงบางๆที่กั้นนั้นมันอาจจะดูบางนะครับแต่ความเป็นจริงแล้ว ความยุติธรรมที่ซ่อนอยู่ในลูกกรงนั้นมันช่างหนาเหลือเกินนะครับก็ขอให้ ความอายุติธรรมที่มันซ่อนอยู่นะครับให้หดหายไปนะครับจนลูกกรงไม่สามารถขังใครได้ที่ออกมาเรียกร้องเพื่อให้ประเทศนี้มันดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นใครไม่ควรที่จะถูกจับขังโดยที่ยังไม่ได้พิสูจน์ว่าเขาผิดนะครับเพลงนี้ฝากรักถึงเจ้าผีเสื้อช่วยกันร้องนะครับฝากถึงเพื่อนๆเราที่ยังต่อสู้แล้วก็คนที่อยู่ที่นี่
ก็คือแม่ของเพนกวินนะคะแล้วก็
หรืออยู่ที่ต่างประเทศที่ยังสู้ร่วมกันอยู่นะครับ
วันนี้มีแม่ของเพนกวินแม่ของพี่อานนท์แล้วก็แม่ของพี่ไผ่นะคะที่มาวัน
เป็นกำลังใจให้นะครับส่งกำลังใจนี้ร้องดังๆให้เพื่อนเราได้ยินนะครับ
เอาแฟลชส่องใส่รูปเพื่อนเราก็ได้นะคะ ทุกคนจะได้เป็นเหมือนแสงสว่างให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ก็เพลงนี้นะคะจริงๆเป็นเพลงที่มีคนแต่งให้พี่ไผ่ดาวดินนะคะ ในช่วงที่ พี่ไผ่ติดคุกด้วยมาตรา 112 ครั้งแรกนะคะ และในตอนนี้ที่ พี่ไผ่และอีกหลายๆ คนที่ยังติดอยู่ในนี้นะคะ ก็เนื่องจากมาตรา 112 แล้วก็ทางการเมืองนะคะ ก็จะมาร่วมร้องเพลงนี้ให้กับเพื่อนนะคะ ฝากรักฉันไป กับลม ช่วยไปห่ม ให้เธอคลายหนาว ยามเหงา แงนมองดวงดาวส่งยิ้มแพรวพราวส่งเธอให้นอนฝันดี อยู่ไหน แสนไกล เพียงใด คิดถึงสุดใจ หัวใจฉันเฝ้าร่ำหา จากกัน รักนิรันดร์ เรายังสบตา กันและกันที่บนดวงดาว สักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันเพื่อนรักคงไม่นานนักเธอเป็นยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน แม้อยู่ใต้ฟ้าชะตากำหนดจะคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบินไปถึงดวงดาว
กวีนี้ก็ กวีที่ให้กำลังใจคนอยู่ข้างในแล้วก็ ข้างนอกนะครับ กุหลาบสีขาวในมือเธอ ท่ามกลางโลกมนเมอของเธอและฉัน ผ่านกี่ร้อนกี่หนาวร้าวคืนวัน เรายังยืนยันด้วยหัวใจ หัวใจสีขาวในอกเธอ ถึงแม้ใครมองว่าฝันเพ้อเธออย่าหวั่นไหว ชีวิตเรายังเดินทางไกล อย่าให้ความเชื่อมั่นถูกขั้นกลาง ปีกสีขาวในกายเธอจงโบกสะบัดเพื่อพบเจอซึ่งฟ้ากว้าง ถึงแม้น้ำตาซ่านกระเซ็นบนเส้นทาง โลกไม่ได้อ้างว้าง เธอคิด ตราบใดที่เธอและฉันยังฝันใฝ่ ตราบใดที่หัวใจยังลิขิต ตราบใดที่ยังมีบทกวีแห่งชีวิตโลกนั้นไม่มีสิทธิ์ กักขังเธอ เธอไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง เธอไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังโลกยังเปี่ยมหวังอยู่เสมอ ถึงแม้ดวงตาเราพร่าเบลอเราคงเจอเส้นชัยในสักวัน และไม่ต้องห่วงเราจะยังสู้ต่อ ถึงแม้ว่าท้องฟ้านั้นกว้างพอถักทอฝัน ความงดงามแห่งความเศร้าเล่าคืนวันโทษทันใดๆไม่ใช่ของเธอ พวกเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ผิด เธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ผิด ชีวิตของคนช่างหม่นเมื่อความอธรรมมันขังได้แค่กายเธอ แต่หัวใจของเธอจะโบยบิน โปรดฝากความฝันไว้ที่ฉัน โปรดฝากความฝันไว้ที่ฉันเราจะรอคืนวันอันแบ่งสิ้น ดูสิผีเสื้อยังโบยบินสักวันก้อนดินจะบินไปสู่ดาว
ดูสิผีเสื้อยังโบยบิน สักวันก้อนดินจะบินไปสู่ดาว
สักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันเพื่อนรักคงไม่นานนักถ้าตีนยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน แม้อยู่ใต้ฟ้าชะตากำหนดจะคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบินไปถึงดวงดาว สักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันเพื่อนรักคงไม่นานนักถ้าตีนยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน แม้อยู่ใต้
ฟ้าชะตากำหนดจะคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบินไปถึงดวงดาว ก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบิน ไปถึงดวงดาว ไปเพื่อเรา ไปเพื่อนเรา ไปเพื่อเรา ไปเพื่อนเรา ไปเพื่อเรา ไปเพื่อนเรา